สวัสดีค่ะ สวัสดีเที่ยงวันเสาร์นะคะ วันนี้ส้มจะมานำเสนอนะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ ซึ่งส้มได้หามาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เป็นรายได้ที่ส้มนำขนมไปขายที่ทำงานนะคะ อยู่ในกระเป๋านี้ค่ะ คือ อาทิตย์นี้ตั้งใจเก็บเงินใส่กระเป๋าตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมานับพร้อมกับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ เป็น กระเป๋า ขายขนมของส้มตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เดี๋ยวจะมานับกันนะคะว่าได้เงินเท่าไหร่นะคะ เงินที่ขายขนมทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ ส้มยังไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหนเลยนะคะ เดี๋ยวจะมานับพร้อมๆกันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะ ส้มจะมีขนมไปขายที่ทำงานในทุกๆเช้านะคะ ขายหมดในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำไปเยอะนะคะ ก็จะเปลี่ยนขนมไปในทุกๆวันเช่นเดียวกันนะคะ วันแรกอาจจะเป็นคุกกี้ค่ะ คุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ วันที่สองก็จะเป็นปังเนยกระเทียมนะคะ วันที่สามเป็นเค้กส้ม วันที่สี่เป็นแซนด์วิช วันที่ห้าสัปดาห์นี้ของส้มเป็นแซนด์วิชโบราณอีกนะคะ เพราะว่าวันแรกเอาไปขายบนสำนักงานหมดนะคะ ลูกค้าที่อยู่โรงเรียนอนุบาลก็เลยไม่ได้กินนะคะ ก็เลยขอมาส้มก็เลยทำแซนด์วิชมินิโบราณไปอีกในวันศุกร์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นแซนด์วิชทั้งสองวันเลยคือพฤหัสและก็ศุกร์ค่ะ ส้มทำไม่เยอะนะคะ ประมาณ สองร้อย สามร้อย นะคะ ในแต่ละวันในแต่ละเช้านะคะ ขายขนมก็กำไรน่าจะประมาณ หกสิบสี่สิบ ได้ค่ะ ต้นทุน สี่สิบ กำไร หกสิบ ทำขนมขายก็มีรายได้อยู่นะคะ ทำให้มี รายได้เพิ่มนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีที่ทำงานที่จะไปขายเราอาจจะไปขายในจุดที่มีคนเดินผ่านเช่น หน้าโรงเรียนนะคะ หน้าโรงเรียนหลังเลิกเรียนค่ะ ส้มก็เคยเห็นแม่ค้าพ่อค้าเข้าไป ดักขายให้กับนักเรียนเวลาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ หน้าโรงเรียนมัธยม วานรนิวาสแบบนี้ค่ะ โรงเรียน อนุบาลวานรนิวาสก็มีคนไปขายของเต็มเลยนะคะ เช้าแล้วก็เย็นช่วงที่รับส่งนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรียงเงินเสร็จแล้วก็จะมานับนะคะ อันนี้เป็นเหรียญสิบ แต่ก่อนเวลาส้มขายขนมได้นะคะ ส้มก็จะเอาไปซื้อของมาทำขนมบ้างนะคะ ใช้นะคะ ไม่เคยเก็บ รวบรวมเลยนะคะ ใช้จ่ายไปแต่ละวันเลยเติมน้ำมันแบบนี้ค่ะ ซื้อกับข้าว นับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อย เก้าร้อย สอง สี่ หก แปด สิบ เก้าร้อย พัน ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นับเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะกองนี้จะเป็น เก้าร้อย ค่ะ เก้าร้อย อันนี้ร้อยหนึ่งพันนะคะ อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ เก้าสิบ สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เป็นรายได้ขายขนมของส้มอาทิตย์นี้นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ก็ถ้าเกิดกำกำไรทุน หกสิบ สี่ ทุน สี่สิบ กำไร หกสิบ นะคะ ก็พอได้อยู่นะคะ ก็เป็นรายได้ที่มาช่วยเสริมในเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำเดือนของเราได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ อาชีพขายขนมนะคะ ในช่องของส้มก็จะมีพาทำขนมในหลากหลายเมนูนะคะ แนะนำเลยค่ะ อาชีพขายขนมก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เสริมรายได้ให้เราได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปของส้มในทุกๆคลิปนะคะ เมนมาพูดคุยกันได้นะคะ ในทุกๆเรื่อง เรื่องทำขนมก็ เป็นประสบการณ์จริงที่ส้มทำเองกับมือนะคะ อาจจะไม่ได้เก่งแต่ก็เรียนรู้ไปนะคะ ในเรื่องของการทำขนม แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์จริงในการทำขนมว่าใช้ถุงแบบนี้ใช้สูตรแบบนี้ได้ขายดีอร่อย ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย